สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแฟนๆ รายการของ The Asian Pacific News Online นะคะ ซึ่งท่านผู้ชมที่ติดตามในเพจนี้นะคะ ก็จะทราบว่าเราก็จะเกาะติดในเรื่องของสถานการณ์วิกฤตของโควิด สิบเก้า นะคะ ที่แพร่หลายไปทั่วทุกหนแห่งในโลกนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเราอยู่ในเขตของแคลิฟอร์เนียนี้นะคะ ตอนนี้ เราอยากจะมาคุยกันถึงเรื่องที่กำลังที่จะมีประกาศใช้ในค่ำคืนนี้ในอีกไม่กี่ในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ นั่นก็คือมีการประกาศของการ Safe at Home Order นะคะ ก็วันนี้เราได้เชื้อเชิญสองท่านจากหอการค้าไทยอเมริกันแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้นะคะ ท่านแรกเป็นประธานหอการค้าคือคุณโรสลิน ปัทมคันทิน สวัสดีค่ะคุณจอย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ เหรัญญิกของหอการค้านะคะ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะคะ ช่วยเหลือชุมชนไทยมาด้วยกันนะคะ นั่นก็คือคุณเจนนิเฟอร์ อิงอารามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องเจนสวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกท่านทำงานกันหนักนะคะ ในการที่เกาะติดเรื่อง ข้อมูลต่างๆ มาฝากคนไทย
ค่ะ ก็มีเรื่องที่มาเกี่ยวกับธุรกิจตอนนี้นะคะ เหมือนกับ outdoor dining นะคะ ใน แอล เอ County นะคะ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือทาง Department of Health ของ แอล เอ County สั่งให้ร้านอาหารห้ามเสิร์ฟอาหารข้างนอกนะคะ
ค่ะ
ด้วยทำให้มีการฟ้องร้องขึ้นมาในศาลที่ แอล เอ ค่ะ ว่าในการคำสั่งของ แอล เอ County ในการที่ปิด ไม่ให้เสิร์ฟอาหารข้างนอกไม่มีหลักฐานว่าการทานข้าวข้างนอกทำให้ติดเชื้อโควิดมากขึ้นเลยคือทาง California Restaurant Association ก็คือล่าลายเซ็นจากร้านอาหารนะคะที่ แอล เอ ว่าเดือดร้อนมากเลยค่ะ ในการที่ไม่ให้เสิร์ฟอาหาร จนถึงการลงทุนนะคะ บางคนก็แบบการคำสั่งมันฉุกเฉินมาก ซื้ออาหารมาตุนแล้ว เพราะว่าก่อน Thanksgiving ใช่ไหมคะ ต้องทิ้งหมดเลย คนพนักงานก็ต้องให้ส่งกลับบ้าน แล้วก็นอกจากนั้นก็คือมีการเสียหายนะคะมากมายเลยคือตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนศาล ศาลก็เห็นใจทางร้านอาหารนะคะ เดี๋ยววันอังคารนี้นะคะ ทางศาลเขาสั่งให้ แอล เอ County Department of Health ให้ยื่นหลักฐาน มีหลักฐานอะไรบ้างที่โชว์ว่าการทานข้าวข้างนอกทำให้ติดเชื้อโควิดมากขึ้นค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือ เอ่อผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ หลังจากที่อ่ะตั้งแต่เดือนมีนาคมปิดสนิททุกอย่างนะคะ แล้วก็มาเปิดช่วงที่ว่าเปิด outdoor ได้นะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งมาเปิดในร้านได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือธุรกิจต่างๆนะ จนมาตอนนี้บอกปิดทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่จะแม้ว่าถ้าสมมุติว่าวันอังคารนี้ใช่ไหมคะถ้าศาลเห็นกับเข้าข้างร้านอาหารใช่ไหมคะอย่างในตอนนี้ก็เปิดร้านอาหารไม่ได้เพื่อเสิร์ฟข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เที่ยงคืนใช่ไหมคะก็จะมี order ของรัฐแคลิฟอร์เนียเป็น regional order stay at home order นะคะคำสั่งอันใหม่ที่จะให้ปิดการเสิร์ฟอาหารข้างนอกในทั่ว region Southern California ค่ะของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะภาคใต้
ค่ะ การประกาศครั้งนี้ค่ะคุณจอย ครอบคลุมธุรกิจอะไรบ้างที่ก็จะต้องอยู่ในคำสั่งนี้ให้ปิดอะไรบ้าง อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้บ้างคะ
ค่ะ
ที่จะเริ่มในเอ่อเที่ยงคืนคืนนี้
ก็สำหรับธุรกิจ ถ้าถ้าพูดถึงคนไทยนะคะที่จะ affect มากที่สุดก็คือร้านอาหารนะคะก็คือห้ามเสิร์ฟอาหารข้างนอกแล้วก็ร้านนวดกับร้านเล็บนะคะคือ massage กับ personal care นอกจากคุณให้บริการนวดเพราะว่าคำสั่งของหมอนะคะหรือเป็นคำสั่งของ chiropractor หมอดัดหลังใช่ไหมคะถ้าคุณทำงานกับหมอนะคะแล้วก็มีเป็น prescription หรือคำสั่งก็คือคุณก็นวดได้แต่ถ้าเป็นร้านนวดเพื่อบริการ personal care หรือร้านทำเล็บนะคะสปาทั่วไปนะคะก็คือต้องปิดด้วยค่ะแต่การร้านทำผมนะคะเสริมสวยก็ต้องปิดเหมือนกันนะคะจากคือที่ยังไปได้นะคะตอนนี้ก็เป็น holiday เดี๋ยวจะสิ้นปีก็ยังไปวัดได้นะคะไปโบสถ์ได้นะคะแต่คือทางวัดทางโบสถ์นะคะก็ต้องทำตามกติกาของรัฐก็คือต้องอยู่ข้างนอกพิธีทุกอย่างก็ต้องอยู่ข้างนอกห้ามอยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ คือทำกิจกรรม outdoor ได้อยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังสิ่งที่ต้องทำคือเอ่อใส่แมสแล้วก็รักษาระยะห่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางเจ้าหน้าที่วัดนะคะหรือทางโบสถ์นะคะก็มีหน้าที่ที่จะดูแลเขาอาจจะตั้งเก้าอี้ให้แล้วนะคะนั่งตรงที่เขาตั้งเขาวัดไว้แล้วนะคะห่างกันหกฟุตใส่แมสอาจจะต้องเขาอาจจะมีการวัดอุณหภูมิอาจจะเก็บข้อมูลของบุคคลที่มาที่โบสถ์หรือที่วัดเพื่อมี contact tracing ในอนาคตเผื่อมีใครได้ติดโควิดขึ้นมานะคะ
ค่ะ มันไม่เหมือนกับหลายเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมคะคุณจอยที่ว่าอันนั้นวัดโบสถ์จะต้องปิดเลย ใช่ไหมตอนตอนนี้คือยังมีผ่อนผันได้
ใช่ไม่มี ใช่ค่ะ เพราะว่าทาง Supreme Court เขาได้เห็นว่าเป็น constitutional right นะคะ เป็นสิทธินะคะที่จะไปไหว้พระไหว้เจ้าใช้ศาสนาของสิทธิศาสนาของเรานะคะแต่คือในการทำก็คือต้องปลอดภัยนะคะ ก็ต้องทำตามคำสั่งของ Department of Health ค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อโรงยิมโรงภาพยนตร์ shopping mall ล่ะคะ
ก็คือจิมก็ยังปิดอยู่นะคะ Shopping Mall Retail นะคะ ก็ให้เปิดใน capacity ต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ ก็คือแล้วนอกนั้นก็เอ่อยังรักษาที่จะเคอร์ฟิวหรือเปล่าคะที่สี่เท่าไหร่ห้าทุ่มถึงตีห้าสี่ทุ่มใช่ไหมคะสี่ทุ่มถึงตีห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คืออ่าทุกคนก็ ยังถ้าไปเด็กลูกไปโรงเรียนนะคะ คือมีอนุญาตที่ไปโรงเรียนก็ยังไปได้ มันก็มีหลายอย่างที่เป็น exception นะคะ คือไม่ใช่ stay at home หมายความว่าต้องกักตัว แต่เขาไม่อยากให้คนไปร่วมกับคนอื่นที่ไม่ใช่อยู่ในครอบครัวในบ้านของเราให้มากที่สุดนะคะ แต่มันมีบางอย่างที่เราก็ยังไปได้อยู่นะคะ เหมือนกับว่าถ้าลูกไปโรงเรียนหรือลูกอาจจะเล่นกีฬาที่เขาอนุญาตอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะมีกฎเกณฑ์มากขึ้นก็ยังไปได้ ชายหาดกับ park ก็คือไปออกกำลังกายได้ นั่งไม่ได้ ไปนั่งเล่นไม่ได้ แต่คือถ้าคุณไปวิ่ง ไปออกกำลังกาย อ่า เพื่อรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือที่จะประกาศใช้ตั้งแต่คืนนี้นะคะ คือเริ่มประมาณว่าวันจันทร์ นะคะ วันจันทร์ที่ เจ็ด ธันวาคม หรือว่าคืนของวันที่ หก ธันวานี้นะคะ ไปอีก สาม อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้แล้วเราก็ยังไม่ทราบตอนนี้ว่าหลังจาก สาม อาทิตย์เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็คงจะต้องดูสถานการณ์ของ
ใช่ใช่เขาจะดูว่าโรงพยาบาลอ่าเตียงที่มี
โควิด
ให้อ่า emergency นะคะ เตียงที่มีอยู่ในโรงพยาบาลคือไม่ให้ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ตอนนี้ตัวเลขของ คนที่ติดเชื้อเพิ่มในเขตของ ลอสแอนเจลิสนี้เท่าไหร่นะคะต่อวัน
รู้สึกว่าเมื่อวานนี้เกิน เก้าพัน กว่าคนนะคะ เก้าพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้นะคะ มากกว่าทั้งเดือน October ทั้งเดือนเลยค่ะ
โอ้ในวันเดียวนะคะ
เยอะ ค่ะ ในวันเดียวค่ะ
ในหนึ่งวันถือว่าก็ วิกฤตทีเดียวเชียว ตอนนี้มาถึงเรื่องของคุณเจนนิเฟอร์ว่า ข่าวว่า เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการประกาศใช่ไหมคะว่ามีการที่จะมีเงินช่วยเหลือ เกี่ยวกับคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารหรือว่าคนที่ทำงานเป็นพนักงานในร้านอาหารอย่างไรบ้างคะ
ค่ะใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณรสกล โปรแกรมนี้นะคะมันเป็นโปรแกรมของ City of Los Angeles นะคะโปรแกรมนี้เรียกสั้นว่า SURF หรือถ้าเกิดชื่อเต็มนะคะก็คือ Secure Emergency Relief for Vulnerable Employees ขั้นตอนแรกนะคะคุณเนี่ยต้องอาศัยอยู่ใน City of Los Angeles นะคะ City of Los Angeles นะคะก็ค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึง cover ทั้ง North Hollywood จนไปถึง Downtown จนไปถึง San Pedro เลยนะคะเพราะฉะนั้น บ้านคุณหรือที่คุณอาศัยอยู่อยู่ใน แอล เอ หรือเปล่านะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของ City นะคะ ก็คือ neighborhood info dot l a city dot org นะคะ เพื่อที่จะเช็คว่าบ้านของคุณเขตของบ้านของคุณนี่อยู่ใน City of แอล เอ หรือเปล่า ส่วนไอโปรแกรม Serve เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับไม่ว่าจะเป็น wait หรือพ่อครัวหรือแม่ครัวในครัวหรือแคชเชียร์อะไรก็ตามนะคะ สามารถที่จะได้เงินทุนนี้นะคะ แปดร้อย เหรียญนะคะ แปดร้อย เหรียญนะคะ เงินทุน Serve นี่นะคะเขาก็จะเริ่มเริ่มที่จะ take application นะคะ วันจันทร์ที่ เจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ เริ่ม เก้าโมงค่ะ เริ่ม เก้าโมงโดยที่คุณสามารถที่จะโทรเข้าไป สามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่ง นะคะ คอยโทรเข้าไปเลยนะคะ เริ่ม เก้าโมงปุ๊บ โทรเข้าไปเลยค่ะ สามหนึ่งหนึ่ง หรืออีกวิธีหนึ่งในการสมัครนะคะ ก็คือไปที่ corona ขีดนะคะ virus dot la backslash serve s e r v e ซึ่งทาง Asian Pacific นะคะ ก็จะลงลงให้นะคะ หรือไม่ก็ไป Facebook ของหอการค้าด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ลงเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ คุณต้องอยู่ในอาศัยอยู่ใน City of แอล เอ ข้อสองนะคะ income ของคุณนะคะเอ่อของคุณคนเดียวนะคะ ห้ามเกินนะคะ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญต่อปีของปี สองพันสิบเก้า หรือก่อนที่โควิดโควิดจะเริ่มขึ้นนะคะ แล้วคุณต้องอายุมากกว่า สิบแปด นะคะ แล้วคุณก็ต้องโชว์ว่าคุณสูญเสียรายได้อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะโควิดนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ดี เอ่อ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะ apply ได้แล้วได้ แปดร้อย เหรียญสำหรับไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟ พ่อครัว แม่ครัว ผู้ช่วยในครัว เอ่อ สำหรับผู้ทำงานในร้านอาหาร แต่ว่าขอโทษนะคะ ไม่สามารถจะเป็นสำหรับเจ้าของร้านอาหารนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้นะคะ นี่นี่แค่ลูกน้องที่สามารถสมัครได้นะคะ ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมจาก City โดยตรงก็สามารถที่จะอีเมลเข้าไปได้นะคะ serve at lacity dot org อีกอย่างนะคะ อยาก อยาก อยากเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะ ก็คือว่า เอ่อ status ของคุณเนี่ยนะคะ เขา เขาไม่สนใจนะคะ คุณ คุณไม่ได้เป็น citizen ไม่ได้เป็น green card ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ สามารถที่จะสมัครเงินทุน แปดร้อย เหรียญนี้ได้นะคะ ขอให้ หนึ่ง คุณอยู่ใน City of แอล เอ สอง คุณอายุ สิบแปด ขึ้นไป สาม income ของคุณในปีที่ผ่านมาไม่เกิน ห้าพัน ห้าหมื่นแปดร้อยห้า ห้าร้อยสี่สิบ เหรียญต่อปี แล้วก็คุณสูญเสียรายได้อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็สามารถที่จะ apply แปดร้อย เหรียญนี้ได้ค่ะ
ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด คือพรุ่งนี้ถึงเมื่อไหร่คะ
จนกว่าหมดค่ะ เพราะเขามีทั้งหมดได้แค่สี่สี่พัน
โอ
สี่พันคน้นะคะแปดร้อยเหรียญสำหรับ สี่พัน คนค่ะ เพราะ first come first serve ค่ะเเมื่อหลายเดือนที่แล้วทาง City ก็ออกคล้ายๆกับอย่างนี้สำหรับผู้เช่านะคะ ไปเร็วมาก เพราะฉะนั้น เก้าโมงให้รีบโทรเข้าเลยค่ะ สามหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ ตื่นมารอเลยพรุ่งนี้เช้า
ตื่นมารอเลยค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าแปดร้อยเหรียญนี่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ
ครั้งเดียวเลยค่ะ ครั้งเดียวตอนนี้มีงบครั้งเดียว เพราะว่า fund นี้เป็น fund ที่ทาง City of Los Angeles ได้ทำขึ้นมา แต่ว่าแต่ว่าเงินงบเนี่ยมาจาก
อืม
donation นะคะ ไม่ใช่มาจากภาษีของทุกคนที่อยู่ที่นี่อะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าใครมีใจที่จะ donate ในกองทุนอันนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเงินที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับคนที่มีธุรกิจหรือว่าทำงานในส่วนของร้านอาหารนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขเท่าไหร่มันก็ไม่ ยากที่จะเยียวยานะในตอนนี้ ถือว่าลำบากกันนะคะ
ลำบากค่ะ
ในส่วนของร้านนวดนะคะ ตอนนี้ก็คือปิด มีอะไรช่วยเหลือร้านนวดไหมคะ ยังไม่มีเนาะ
เอ่อณตอนนี้เรื่อง grant เนี่ยนะคะยังไม่มีนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะตาม Asian Pacific หรือว่าตาม Facebook ของหอการค้านะคะ เพราะว่าพอมีเงิน grant หรือเงินทุนหรืออะไรเข้ามาเราก็คอยลงเลยค่ะ ท่านผู้ชมจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมได้เมื่อมันมีเข้ามาสามารถ
ค่ะ
follow ทาง Facebook ของเราได้ค่ะ
มี question ถึงเรื่องของเงินเช่น stimulus check หรือว่า พี ยู เอ ตอนนี้มี แนวโน้มอะไรไหมคะ
ก็อาจจะมีข่าวดีนะคะ เราก็คุยคุยกันอยู่นะคะ ก็ต้องรอดูนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรออกมาหวังว่าทางทางรัฐบาลนะคะจะจะจะ make agreement ได้สำหรับสำหรับทุกคนนะคะสำหรับธุรกิจทุก ท่านนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจที่สนับสนุนรายการนี้นะคะ แล้วก็กลับมาพบในช่วงหน้ากับในเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ
ถ้าจะพูดว่าอร่อย ต้องพูดว่า ลำขนาด
The real Thai food outside Thailand.
Pechanga Resort Casino is excited to welcome you back. You can expect the same friendly, four diamond service that you have come to know, with new health and safety measures, because your peace of mind is our top priority. Rest assured, we are ready when you are.
ผัดสตอกุ้ง ไข่เจียวปู ปลาทอดขมิ้น แกงเหลือง แกงไตปลา หรือว่าข้าวยำ แล้วก็ถ้ามาทานอาหารเรา แล้วบอกเราว่าทราบร้านเราจาก The Asian Pacific News นะครับ เราก็จะมีลดพิเศษให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ตอนนี้ขายสติ๊กบาร์บีคิวแล้วก็ราดหน้าอยู่ที่หน้าไทยแลนด์พลาซ่าครับมีกรอบเส้นใหญ่เส้นหมี่ครับขายผัดซีอิ๊วด้วยครับที่มันอร่อยก็คือหมูของผมมาหมัก มันจะนุ่มครับ ขายสติ๊กบาร์บีคิวครับ ขายหมูเนื้อไก่โกโก้เย็นอะไรอย่างเงี้ยครับนมคารามุมคาราเมลอะไรอย่างเงี้ยฮะโกออนไลน์ได้ครับสามสองสามเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหกเก้าเก้าครับทำไมอร่อยก็ยินดีคืนเงินให้ครับ
ถ้าใครมีคำถามนะคะในเรื่องการขายบ้านซื้อบ้าน ติดต่อกันมาได้ค่ะ หรือมีคำถามอย่างอื่นนะคะ ยินดีเกี่ยวกับเรื่องเงินกู้นะคะ ค่าเช่า หรือว่าปัญหาในเรื่องเช่าบ้าน ก็ติดต่อมาได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็มาพูดคุยกันนะคะสองท่านจากหอการค้าไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้นะคะ คือคุณรสรินนะคะ ประธานหอการค้าและคุณเจนนิเฟอร์เฮรัญยิกค่ะ ซึ่งในช่วงแรกเราก็ได้ไปพูดคุยกันนะคะ ถึงเรื่องของผลกระทบในการที่เกิดโควิด สิบเก้า แล้ว แล้วก็มีการที่มีการประกาศ Safe at Home นะคะในเขตต่างๆที่อยู่ใน Southern California นะคะ แล้วก็คนที่ทำงานในส่วนของธุรกิจร้านอาหาร รวมถึงร้านนวด ซึ่งจริงๆแล้วนะสองธุรกิจนี้ก็คือเป็นหัวใจสำคัญของคนไทยชุมชนไทยเลยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร อันดับสองคือร้านนวดนะคะ ค่ะคุณจอยนอกเหนือจากสองธุรกิจนี้แล้วเนี่ยที่เราพบหรือว่ามีคนที่มาปรึกษาเนี่ยมีธุรกิจอื่นๆอีกไหมคะ
ตอนนี้ก็คือส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารกับร้านนวดนะคะแต่คือทางหอการค้าก็คือพยายามจะร่วมกับองค์กรของรัฐบาลนะคะใหญ่ๆนะคะที่ทำงานกับรัฐโดยตรงเหมือนกับทาง
ค่ะ
California Restaurant Association ใช่ไหมคะเขาเป็นหน่วยงานที่เข้าไปล็อบบี้หรือพยายามจะล็อบบี้เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนกฎหมายที่จะช่วยเหลือร้านอาหารและการเรามีวิกฤตอย่างนี้นะคะเหมือนกับที่ก็ปิด outdoor dining ทาง Restaurant Association ก็ได้ เข้าไปในศาลเพื่อสู้ ช่วยเหลือร้านอาหารนะคะ อยากจะแนะนำนะคะถ้าคุณเป็นคนไทยนะคะ คุณมีสิทธินะคะ ที่จะมีเสียงนะคะ อยากจะให้ นำมีโอกาสที่จะไปร่วมกับองค์กรพวกนี้นะคะ เหมือนกับที่ผ่านมาที่เขาปิด outdoor dining เขา ทางหอการค้าก็ช่วยล่าลายเซ็นจากร้านอาหารนะคะ ว่าใครที่ลำบากเพื่อจะได้เปิดร้านอาหารให้ทานข้าวข้างนอกได้อีก อยากจะให้คนไทยช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ในการที่ออกเสียงเพื่อจะได้มีพลังเป็นปึกแผ่นที่จะช่วยให้เปลี่ยนกฎหมายได้ในทางที่จะช่วยเหลือร้านอาหารในช่วยธุรกิจต่างๆได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าเราเห็นนะคะว่าในช่วงของเอ่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บอกว่าให้สามารถเปิดบริการ outdoor ได้นะ จะเห็นภาพว่าร้านอาหารไทยนะคะหลายหลายหลายร้านเนี่ย ลงทุนไปกับการที่ตกแต่ง outdoor ด้วยนะคะใช้งบประมาณในส่วนหนึ่งซึ่งมันก็แย่อยู่แล้วอ่ะกระทบจากการที่ได้รับผลกระทบที่ไม่สามารถมี indoor ได้ก็มาลงทุนใน outdoor ตอนนี้ outdoor ไม่สามารถเปิดได้เนี่ยรู้สึกมัน hurt เหมือนกันนะคุณจอย
ใช่ก็ก็รู้สึกว่าเห็นว่าหลายบริเวณเงียบไปเลยนะคะ แบบร้านอาหารที่แบบ
ค่ะ
parking lot เขาพอก็ตั้งข้างนอกมีคนมาทานใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เงียบ ก็คือในทางหนึ่งที่แนะนำว่าช่วยร้านอาหารหรือร้านนวดได้อย่างไร อาจจะตอนนี้ holiday ใช่ไหมคะ สนับสนุนในการที่อาจจะซื้อ gift card นะคะ จากทางร้านเขาจะได้มีตังค์ที่จะใช้ตอนนี้เพื่อเปิดนะคะ หรือรอในสามอาทิตย์ที่จะที่เขาต้องปิดร้านใช่ไหมคะอาจจะมีการสนับสนุนธุรกิจไทยของเราอาจจะซื้อ to go นะคะ จากร้านร้านที่เขาขายตอนนี้ต้องขาย to go delivery อย่างเดียวนะคะ พยายามสนับสนุนร้านเล็กๆค่ะ คนไทยของเรานะคะ
ค่ะนอกจากนี้ร้านนวดคือ เปิดในข้างในไม่ได้เปิด outdoor ก็เสียเงินตกแต่งข้างนอกกันแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือปิดสนิทแล้วเหมือนกันนะคะในเริ่มตั้งแต่คืนนี้
ใช่ใช่แต่ถ้าเราสนับสนุนซื้อ gift card จากเขาได้ใช่ไหมคะ ใช้มกราใช้ลาเปิดลาร้านก็เปิดได้อย่างน้อยเขาจะได้มีตังค์ที่จะใช้ตอนนี้สำหรับค่าใช้จ่ายของเขาค่ะ
ค่ะน้องเจนอยากจะมีอะไรที่จะแนะนำไหมคะ
ก็ก็ <laughs> ในเรื่องในการแนะนำก็คือก็แค่เห็นใจนะคะ แล้วก็เป็นคอยเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่างที่คุณรสดินได้พูดแล้วก็พยายามซื้อ gift card ให้อุดหนุนกับร้าน แล้วก็คอยที่จะติดตามข่าวสารอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปได้ ถึงแม้ว่าในสามอาทิตย์นะคะก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะถ้าเกิดว่าเคสมันไม่ได้ขึ้นหรือว่าเคสลงเนี่ยคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะให้เคสมันลง เราจะได้เปิดในสามอาทิตย์ข้างหน้านะคะก็แล้วก็คอยคอยระวังตัวคอยคอยใส่มาสคอยล้างมือตามที่เราทำกันมาในหลายเดือนที่ผ่านมาก็ก็แนะนำทำตามตามนี้เลยนะคะ เราจะได้ มาเปิดร้านเปิดธุรกิจ ได้ แล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างที่คุณจอยได้พูดถึงก็คือถ้าเกิดมีองค์กรไหนที่สามารถที่จะช่วยคุณได้ เราอาจจะเป็นร้านเล็กๆ เราอาจจะไม่มีเงินทรัพย์พอที่จะไปไปขึ้นส่งขึ้นศาลกับ county อะไรอย่างนี้มันอาจจะลำบากสำหรับเรา เพราะว่าเราแค่เป็นร้านเล็กๆ แต่เราสามารถที่จะจอยองค์กรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น California Restaurant Association หรือหอการค้าหรืออะไรก็ว่าไปเพื่อที่จะเป็นพลังเสียงที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็จะช่วยๆกันในการที่จะ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ ไปได้รอดในช่วงที่วิกฤตในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ เท่าที่สังเกตดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวเอเชียเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการป้องกันใส่แมสก็ตามล้างมือดูแลเนี่ย เราจะดูแลกันดีนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่อนข้างดีทั้งใส่มาสตรงนี้แล้วก็ใส่ใส่ face shield ด้วยนะคะเห็นนะคะ แต่ว่าแต่ว่าจริงๆเราอยากแนะนำนิดนึง face shield ดีมากเลยค่ะ แต่ควรใส่มาสด้วยข้างในนะคะ ไม่ใช่แค่ face shield อย่างเดียว
ค่ะ
<laughs> ก็คือเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ล้างมือค่ะล้างมือสำคัญมากเลยค่ะ
โอเค แล้วเห็นมีอีกกฎหมายหนึ่งออกมาใช่ไหมคะคุณจอยคือการที่เดินทาง จาก รัฐอื่นหรือว่าจากประเทศต่างประเทศเข้าในส่วนของแคลิฟอร์เนีย ที่จะต้องมีการ
ใช่ค่ะ
register แล้วก็ self quarantine สิบสี่ วันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะอันนี้ก็เป็นกฎหมายใหม่ออกมานะคะถ้าไม่ไม่รับเซ็นนะคะก็อาจจะมีการปรับเงินนะคะห้าร้อยเหรียญค่ะ
ค่ะวันนี้เคยเห็น มีคำถามเข้ามานะคะว่ามาเที่ยวจากต่างรัฐเข้ามาในแคลิฟอร์เนียแต่ว่าจะอยู่แค่ สองสาม วันเท่านั้นจะต้องมี quarantine ไหม อันนี้เห็นเลยบอกว่าไม่ว่าจะอยู่กี่วันก็ตามกฎก็คือกฎนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือทาง
ใช่ไหม
order regional order อันใหม่อันนี้นะคะก็คือห้ามมีการเดินทางนะคะถ้าไม่ถ้าไม่ essential นะคะตอนนี้เหมือนกับโรงแรมหรือที่พักนะคะเขาห้ามรับแขกที่ไม่ใช่เป็น essential worker หรือเป็นสำหรับ leisure หรือ vacation นะคะคือคนที่มาพักก็ต้องเป็นคนอาจจะไม่ต้องเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับอะไรที่ เป็นการจำเป็นนะคะ ในเวลานี้เหมือนกับถ้าคุณเป็นพยาบาลที่ต้องเดินทางมาจากที่อื่นแล้วต้องมาทำงานที่นี่ใช่ไหมคะก็คือ โรงแรมเขาเช่าห้องให้ได้แต่แค่มาเที่ยวอย่างนี้เขาก็ตอนนี้คำสั่งใหม่ก็คือไม่ให้มีการท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ ก็คือคำว่า Safe at Home ดีที่สุดใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือเอ่อท่านผู้ชมที่ชมอาจจะอยู่รัฐอื่นนอกเหนือจากแคลิฟอร์เนีย ก็ลองเช็คดูกฎในกฎหมายของข้อบังคับในรัฐต่างๆของท่านนะคะ ว่าบางกฎอาจจะต่างไปจากแคลิฟอร์เนียก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทั้งสองท่าน ทั้งคุณรสรินนะคะ ปัทมคันธิน ประธานหอการค้าไทยอเมริกันนะคะ แห่งแคลิฟอร์เนีย และคุณเจนนิเฟอร์อิงอารามนะคะ ถือว่าเราได้รับข้อมูลดีๆ แล้วก็มาเผื่อแผ่ท่านผู้ชมที่ติดตามเพจของ Asian Pacific News นะคะ เราก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมที่อยากจะทราบอัปเดตนะคะในเรื่องต่างๆ ทั้งในเรื่องของธุรกิจเรื่องของ กฎหมายใหม่ๆนะคะ ติดตามเพจของ Thai Chamber of Commerce California นะคะ ก็จะมีข่าวคราวมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชม ค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ